เมื่อกี้นี้เราคุยกับพี่ปีเตอร์ไปแล้วหลายคนทราบกันดีว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่
เราก็เลยพูดคุยกับพี่ปีเตอร์ว่าไอ้ตอนเนี้ยกระแสสังคมที่มาแรงมากๆเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะต่างๆเรื่องของกฎจราจรอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาแรงมากพี่ปีเตอร์ว่าอย่างไรบ้างพี่ปีเตอร์บอกอย่างนี้ฮะว่าขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่อยากจะฝากถึงทุกคนให้เห็นความสำคัญของความปลอดภัยบนท้องถนนครับ
อืม ค่ะ
ทุกคนอาจจะเห็นเรื่องข่าวที่ดังเรื่องมาทางม้าลายอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นความเคยชินผมว่าที่เมื่อก่อนที่มันจะมีโซนจอดมอเตอร์ไซค์มันไม่มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็ข้ามขึ้นไปจอดทางม้าลายตอนนี้มีโซนจอดมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็ควรจะถอยมาจอดตรงนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นหรอกกฎจราจรมันมีอีกเยอะเราก็ควรจะรักษากฎจราจรทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับรวมถึงตัวเองกันด้วยคือถ้าออกทริปเนี่ยครับกลุ่มยิ่งใหญ่เรายิ่งต้องเข้มงวดกับกฎอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้แบบว่าวิ่งแบบว่ามุดแบบว่าด้วยความเร็วสูงอย่างที่บางคนเขาก็ทำอย่างเงี้ยครับมันก็มีแต่ก็ไม่ควรนะครับเพราะมันเกิดอันตรายได้ง่ายๆแล้วก็ขี่เป็นขบวนต่อเป็นแบบว่าสลับฟันปลาอย่างเงี้ยครับทุกคนเขาก็จะเห็นเราเราก็จะเห็นทุกคนแล้วมันจะปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนครับแล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมอย่างที่พี่ปีเตอร์บอกด้วยนะว่าตอนนี้ก็กำลังมีการปรับเปลี่ยนในหลายๆอย่างนะคะเริ่มที่จะมีทางสำหรับที่จอดมอเตอร์ไซค์ต่างๆกฎที่มากขึ้นยังไงพวกเราเองก็ต้องให้ความร่วมมือที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน
เท่มากเท่มาก ใช่คือสำคัญเนี่ยมันจิตสำนึกก็ใช่แต่ก็อยากฝากถึงพี่ๆจราจรเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ช่วยพวกเราด้วยอย่าให้เรามาทะเลาะกันเองเลย
อืม <chuckles>
นะทำอะไรเราต้องโดนคนขี่ขึ้นฟุตบาทมาต่อยด้วย
เออ
พี่ๆช่วยจับก่อนเลยได้ไหม
นี่ เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์สวนเลนเขาลงนะคะ เขาลงจากรถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะแล้วเขาต่อว่ามอเตอร์ไซค์ด้วย
งอน ก็ฝากกันไว้
ไม่อยากให้ทำผิดกฎ
นะบางทีเราเห็นว่ามันโล่งเราไปได้แต่มันอันตรายจริงๆนะครับขอบคุณพี่ปีเตอร์ด้วยที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับ
อืม ค่ะ